ช่วย ตอบโพลด้วยนะครับ โพลคำถามง่ายๆนะครับ เราจะได้เห็นตรงกันนะว่า หลังจากนั่งสมาธิครั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับคือ หนึ่งนะเข้าใจดูวิธีสังขารเปลี่ยนเป็นอื่นอย่างชัดเจน แล้วก็ สองนะ เข้าใจหลักการแต่เห็นยังไม่ค่อยชัด แล้วก็สามยังงงๆอยู่ทั้งหลักการแล้วก็การเห็นของจริงยังไม่แจ่มชัดนะครับอันนี้ช่วยช่วยตอบโพลด้วยเพื่อที่จะได้ให้เห็นนะว่าเราทำกันมาเนี่ยได้อะไรนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางแบบไหนถ้าหากว่าคุณมีความรู้มีความเข้าใจจากประสบการณ์ตรงแล้วเอามาแชร์กัน ในลักษณะแบบนี้นะ ข้อดีคือ มันไม่มีหน้าไม่มีตาใครนะมาอวดนะ แต่มีความเข้าใจร่วมกันว่าเราอยู่ในทิศทางแบบไหนเห็นอะไรเห็นแบบไหน แล้วก็ สามารถที่จะแตกต่างกันได้อย่างไรนะ ไม่ใช่ว่าอยู่กลุ่มไหนแล้วก็จะต้องทึกทักว่าตัวเองจะต้องอยู่กลุ่มนั้นตลอดจริงๆมันมีขึ้นได้มันมีลงได้ตลอดเวลานะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงถามตอบกันนะครับ ก่อนอื่นใด อ่า อ่ามีโพลออกมา ชุดแรกนะครับ บอกว่าเข้าใจวิธีดู ขันธ์เปลี่ยนเป็นอื่นชัดแล้วแล้วก็เห็นจากประสบการณ์ตรงด้วยนะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สอดคล้องนะกับ ผู้ที่ ทำอานาปานสติสมาธิได้นะครับ แล้วก็เข้าใจหลักการแต่ยังเห็นไม่ค่อยชัดเกี่ยวกับเรื่องของสังขารขันธ์ นะ แล้วก็ยังงงๆอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่า เป็นตัวเลขที่ น่าจะสอดคล้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะ เป็น กลุ่ม กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองหรือกลุ่มสามนะ และตรงนี้เราก็จะเกิดความ มั่นใจขึ้นมาได้ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆถ้ารู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆตามหลักที่พระพุทธเจ้าประทานแนวทางไว้กับอานาปานสตินะฮะ ในที่สุด ทุกคนจะต้องได้เห็นทุกคนจะต้องได้ประสบความสำเร็จนะครับ